สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของเรา ลึกลับหลังไมค์ วันนี้ผมกายและผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะแน่นอนว่านั่งข้างๆผมตอนนี้คือ
เมย์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในค่ำคืนที่หมอกลงจัด แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบ และคุณอาจได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ได้มาจากลำโพง
หรือบางทีมันอาจจะมาจากอีกฝั่งก็ได้ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกตลอดทั้งคืนตั้งแต่ได้ฟังเลยนะครับ นั่นคือ นิยายเสียงสุดหลอนที่ชื่อว่า เสียงจากอีกฝั่ง
บอกก่อนเลยว่า เมย์ฟังตอนแรกแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าผีแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันลึก มันแหลมคม และมันหลอนแบบมีชั้นเชิง เหมือนเรากำลังแอบฟังเสียงอะไรบางอย่างที่ไม่ควรได้ยิน
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกตุ้งแช่ แต่เป็นการสำรวจว่า เสียงที่เราคิดว่าเป็นเพียงแค่คลื่นสั่นไหวในอากาศ บางทีมันอาจจะเป็นสารจากอีกโลก เป็นเสียงที่ถูกทิ้งไว้ เป็นเสียงที่รอการฟัง ซึ่งในเรื่องนี้จะเล่าผ่านตัวละครหลัก3คนครับ
ขอแนะนำเลย ตัวละครแรกคือป่าน นักข่าวสาวไฟแรง ที่ดันไปได้ยินเสียงแปลกๆ จากเครื่องบันทึกเสียงของคดีเก่า แล้วจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ตามมาด้วยหมิง สัปเหร่อหญิงแห่งศาลเจ้าจีนที่เผาศพผิดชื่อ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยทำให้เธอถูกตามหลอกหลอนด้วยเสียงกระซิบของวิญญาณที่ไม่ใช่ญาติของเธอด้วยซ้ำ
และสุดท้ายคือพระที พระนักปรัชญาที่มักจะมองโลกด้วยเหตุผล จนกระทั่งเขาเริ่มได้ยินเสียงที่ไม่สามารถอธิบายด้วยตรรกะ ไม่ใช่ธรรมะ และไม่ใช่เสียงจากมนุษย์
สามเส้นทางนี้มาบรรจบกันได้ยังไง คุณต้องไปฟังเองนะครับ แต่สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ คือความรู้สึกหลังฟังจบแต่ละตอน รวมถึงประเด็นที่แอบซ่อนอยู่ในเสียงกระซิบเหล่านั้น ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่
บอกก่อนเลยว่า เสียงจากอีกฝั่ง ไม่ใช่เรื่องที่เราฟังจบแล้วจะวางไว้เฉยๆได้ มันจะก้องอยู่ในหัวคุณ ในแบบที่คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า เสียงที่เราคิดว่าไม่มีอะไร บางทีมันอาจเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่เคยไปไหนก็ได้นะ
โอ้โห ขนาดเมย์พูดผมนี่ยังขนลุกเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันตอนต่อตอนนะครับ เริ่มจากตอนแรกก่อนเลย เสียงที่ไม่ควรได้ยิน ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง โดยเฉพาะกับป่าน เธอเป็นนักข่าวที่ต้องตามข่าวคดีเก่า แล้วไปเปิดเครื่องบันทึกเสียงของเหตุการณ์หนึ่ง ที่คิดว่าคงไม่มีอะไร
แต่พอเปิดฟังกลับมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เบาๆ คล้ายจะพูดอะไรบางอย่าง ทั้งที่เครื่องนั้นไม่มีคนอัดเพิ่มนะ แล้วความหลอนก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆ เพราะเสียงนั้นก็ตามไปถึงห้องพักเธอด้วย
บอกเลยว่าบรรยากาศในตอนนั้นโคตรได้ นึกถึงห้องเช่าเก่าๆ มีเสียงพัดลม เสียงตู้เย็น เสียงนาฬิกา แต่เสียงที่เธอได้ยินมันไม่เข้ากับห้อง นั่นแหละที่ทำให้คนฟังเริ่มระแวงแทน
เมย์ชอบตรงที่เรื่องไม่ได้เร่งรีบ พาเราเข้าไปอยู่ในหัวของป่านจริงๆ ทำให้เรารู้สึกเหมือนนั่งอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงไปกับเธอ และสงสัยไปพร้อมกันว่า นั่นเสียงใคร
จากนั้นพอเข้าสู่ตอนต่อๆไป เรื่องเริ่มพาเราไปที่วัดร้างกับตัวละครพระที ซึ่งเมย์มีอะไรจะเล่ากับฉากวัดร้างในตอนนั้นไหม
บรรยากาศวัดในป่าที่เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ตกเนี่ย มันโหวงโหวงดีมาก แล้วพระทีก็เริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในวิหาร เขาได้ยินเสียงคนสวด เสียงเดิน เสียงเคาะ ทั้งที่อยู่คนเดียว
แล้วเสียงพวกนี้ไม่ได้ทำให้กลัวอย่างเดียว มันทำให้เกิดคำถามด้วยว่า เราฟังเสียงของคนที่ยังอยู่ หรือเสียงของคนที่ไม่มีวันไปไหนแล้วกันแน่
เมย์คิดว่าจุดเด่นของเรื่องนี้ คือการใช้เสียงเป็นตัวเล่าเรื่องแทนผีออกมาหลอกโดยตรง แล้วมันหลอกลึก หลอนในใจ ไม่ใช่แค่กระโดดออกมาหวีบ
ผมเองก็ประทับใจตรงที่เรื่องเอาความเชื่อแบบไทยๆ จีนๆ ศาสนาแบบพราหมณ์พุทธ หรือแม้แต่ความตายที่ไม่ได้ไปไหนมาร้อยเรียงกันแบบเนียนมาก โดยไม่ต้องมีผีแบบเห็นเป็นตัวเป็นตนเลย
แล้วยิ่งตอนที่หมิงรู้ตัวว่าเธอเผาศพผิด วิญญาณที่ไม่ใช่ญาติกลับมาตามให้เธอรับผิดชอบน่ะ เมย์ว่านั่นคือคำถามสังคมเลยนะว่า ถ้าเราทำอะไรผิดกับคนตาย เราต้องรับผลนั้นไหม
ใช่ แล้วที่น่ากลัวกว่าผีคือความผิดที่แก้ไม่ได้ เพราะมันจะตามติดเราไปตลอด ซึ่งซีรีส์นี้จับประเด็นนั้นได้ดีมาก
โดยรวมคือเสียงจากอีกฝั่ง เป็นมากกว่าเรื่องผี มันคือการสะท้อนความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจเราจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความผิด ความเงียบ หรือความไม่เข้าใจ
และสำหรับใครที่ชอบเรื่องเล่าหลอนๆ ที่มีความลึก มีชั้นเชิง ไม่ใช่แค่หลอกให้สะดุ้ง ผมอยากให้ไปลองฟังด้วยตัวเองเลย ฟังตอนเดียว คุณจะหยุดไม่ได้แน่นอนครับ
และถ้าใครที่ฟังจบแล้ว อยากร่วมพูดคุยกับเรา อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เมย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้า
สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่าสุดหลอนที่เราตั้งใจเลือกมาให้คุณ
และถ้าอยากฟังนิยายเสียง เสียงจากอีกฝั่ง แบบเต็มๆ กดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายเลยค่ะ รับรองว่าคุณจะไม่ฟังแค่ครั้งเดียวแน่นอน
แล้วเจอกันตอนหน้า ขอให้คืนนี้ เสียงที่คุณได้ยินเป็นแค่เสียงลมก็พอครับ
หลับให้สนิทนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ